อีกเรื่องหนึ่งที่ถือเป็นข่าวดี ก็รอคอยกันอีกไม่นานแน่นอน ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพื่อให้กองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอชเนี่ยดำเนินการในโครงการสลากออมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณ หรือเรียกง่ายๆว่าหวยเกษียณ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะมีการตรวจทานร่างกฎหมายโดยคณะกรรมการกฤษฎีกา และก็จะนำเข้าสู่กระบวนการของรัฐสภา จากนั้นพี่น้องประชาชนก็จะสามารถออมเงินผ่านหวยเกษียณได้ ซึ่งซื้อหวยที่เงินไม่หาย ไม่มีวันถูกกิน ทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อจะกลายเป็นเงินออม ได้คืนตอนเกษียณ โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะให้ผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปี ซื้อหวยเกษียณได้ แต่จะต้องออมไว้ 10 ปี หลังจากวันแรกที่ซื้อ เช่นถ้าซื้อลอตเตอรี่ตอนอายุ 66 ก็จะสามารถถอนเงินออมได้ตอนอายุ 76
คือเรื่องนี้ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ก็มักจะออกมาอธิบายรายละเอียดต่างๆของหวยเกษียณ ให้เราฟังกันเป็นระยะระยะ พอมาวันนี้สิ่งที่มันชัดเจนก็คือว่าเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการคำว่าเห็นชอบในหลักการนั่นหมายความว่าในส่วนของร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ มันจะถูกนำไปพิจารณาทบทวนให้ออกมาตราเป็นกฎหมายให้ชัดเจน
คือครม.เห็นชอบหลักการเห็นไหมฮะก็จะต้องส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกา ไปดูตัวบทกฎหมายเชื่อมโยงแต่ละมาตราล้อกันยังไง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาเห็นชอบอีกทีแล้วตรงนั้นแหละ ถึงจะสู่วิปรัฐบาลจากวิปรัฐบาลก็ไปสู่สภาผู้แทนสภาผู้แทนผ่าน ก็ผมคิดว่าสงกรานต์เนี่ยอย่างเร็ว ปีใหม่ไทยน่าจะได้ลุ้นหวยเกษียณ
ส่วนใหญ่เวลามีกฎหมายที่ผ่านครม.แบบนี้มันก็จะใช้เวลาในการพิจารณาไม่ต่ำกว่า 3 เดือนนะเนาะ
ที่สภาสองสภา ไม่ที่สภาสองสภา
ค่ะ
มีการแปรยติอีกอะไรอีกสองสภานั้นก็น่าจะ6 เดือนอะ
ใช่ค่ะแต่หมายว่าอาจจะใช้ระยะเวลายาวนานหน่อยหลายคนพอฟังเราสองคนพูดแบบโอ้โหขั้นตอนของกฎหมายทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้
อันนี้เป็นขั้นตอนจริงๆฮะ
แต่ย้ำนะคะว่ารัฐบาลยืนยันเลยว่าจะได้ใช้กันแน่ภายในปีหน้าที่จะถึงเนี้ย 2568 เพราะว่าเงื่อนไขของหวยเกษียณมันมีรายละเอียดที่คนไทยชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วถูกไหมคะและการเสี่ยงโชคยังไงดีที่ให้เงินที่เสี่ยงโชคไปเนี่ยมันไม่สูญเปล่าก็หวยเกษียณนี้มันจึงเป็นนกลไกที่ออกมาเพื่อสนับสนุนการออมของประเทศตามวิถีของคนไทยที่ชอบลุ้นโชคอยู่แล้วผนวกกับว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราไปดูคนไทยส่วนใหญ่
ฮะ
ไม่นิยมการออม
ครับ
แปลกนะ
แล้วกำลังจะเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้วผู้สูงอายุก็ไม่มีเงินออม อันนี้ก็จะเป็นภาระ ต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนออมผ่านการเสี่ยงโชค ไม่ออมทนไหวเหรอลุ้นสุกละ1 ล้านบาทนะคุณชฎา
ค่ะ ลักษณะการออกเนี่ยก็กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเป็นเหมือนกับสลากขูดหรือเปล่า
ขูดดิจิตอล
หรือว่าจะเป็นสลากเป็นใบๆหรือเปล่า ซึ่งทางกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.เขาจะจำหน่ายในใบละ50 บาท คุณผู้ชมทั่วไปจะไปซื้อ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
ฮะ
ต้องบอกก่อน อย่างดิฉันไปซื้อคุณอิทธิพันธ์ไปซื้อเนี่ยไม่ได้
ผมซื้อได้ครับผมอยู่40ฮะ
เอาหรอคะ
มาตรา40ฮะ
เอาคุณเป็นสมาชิกกอช.และเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 โอ้ดิฉันก็เข้าใจว่ามาตรา 33 อันนี้คือซื้อได้เพราะว่าอะไรคุณอิทธิพันธ์เนี่ยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 และก็เขายังขายให้กับสมาชิกของกองทุนการออมแห่งชาติด้วย รวมไปถึงแรงงานนอกระบบที่เดี๋ยวอาจจะมีการเพิ่มเติมในภายหลังขึ้นมาอีกว่าจะเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้าง แต่คนที่ซื้อเนี่ยคุณจะซื้อได้ใบละ 50 บาท 50 บาทก็จริง แต่เดือนหนึ่งคุณซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะ เขาก็จะมีกรอบเอาไว้เหมือนกัน
ฮะ
เพราะเดี๋ยวมันจะมอมเมาเกินไป เดี๋ยวจะซื้อกันเยอะเกินไป คุณสามารถซื้อสลากนี้ได้ทุกๆวันเลย การออกรางวัลจะออกทุกวันศุกร์ในเวลา 5 โมงเย็น แล้วถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณซื้อรางวัลนี้ไปแล้ว แล้วคุณถูกรางวัล รับเงินทันทีเลยผ่านพร้อมเพย์ แล้วเป็นเงินค่าสลากเนี่ย ถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วแล้วมันไม่ถูก นะอันนี้คือถูกเนี่ยรับเงินรางวัลไปผ่านพร้อมเพย์แต่ถ้าคุณซื้อแล้วมันไม่ถูกมันอยู่ไหน มันก็อยู่ในบัญชีนั้นแหละค่ะ
ฮะ
อยู่ในบัญชีของคุณที่คุณซื้อไปเนี่ยแหละ
ทุกวันศุกร์จะมีรางวัลที่1 1 ล้านบาท5รางวัล รางวัลที่2 1,000 บาท10,000รางวัล
เยอะนะคะ
ฮะ
แล้วเงินค่าซื้อสลากทั้งหมดที่บอกว่าเป็นเงินออมของผู้ซื้อสลากเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของเงินออมทรัพย์ซึ่งมันจะนำส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคลโดยทางกองทุนการออมแห่งชาติเขาจะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนตรงนี้ ทีนี้สมมุติว่า คุณผู้ชมอายุ 50 ปีแล้วก็เข้าสู่การเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 และคุณซื้อเอาไว้ตั้งแต่ตอนคุณอายุ 50 เนี่ยคุณก็ซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆชื่อมันก็ตามนั้นเลยค่ะที่มันบอกอยู่แล้วว่าหวยเกษียณ ดังนั้นพอคุณอายุ 60 ปีก็คืออายุช่วงของการเกษียณอายุนั่นแหละค่ะจะเป็นช่วงที่คุณสามารถถอนเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ที่คุณซื้อสลากมาทั้งชีวิตเนี่ยเอาออกมาใช้จ่ายได้ทันที สมมุติว่าคุณซื้อตั้งแต่คุณอายุ 50 คุณซื้อปีละ 1,000 บาท ผ่านไป 10 ปีคุณไปอายุ 60 ปีเงินปีละ 1,000 บาทอันนั้นของคุณ 10 ปี คุณถอนออกมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
ครับ
ไม่ได้สูญเปล่าเหมือนกรณีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
สำหรับผู้ที่เป็นแรงงานอิสระนะครับหรือยังเป็นเยาวชนอยู่เนี่ย ประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ย อายุ 15 ปีบริบูรณ์ก็สมัครได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ต้องไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ และไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 เพราะฉะนั้นใครอยากจะ
อืม
รุ้นหวยเกษียณนะฮะก็เรียนเชิญสมัครมาตรา 40 ทาง คอมพิวเตอร์ทางออนไลน์ได้เลยครับ
ค่ะ
จ่ายเงินก็จ่ายตามร้านสะดวกซื้อ
อ่า
มีตั้งแต่7เดือนละ 70 บาท เดือนละ100 บาท และก็เดือนละ 300 บาท
ค่ะ ลองศึกษากันดีๆนะคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำข้อกฎหมายกันอยู่นะคะ ก็รอดูกันค่ะ เรื่องของการออมเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ต้องเร่งออมตั้งแต่ตอนนี้
ครับ
ก่อนที่ในอนาคตพอสูงวัยแล้วเดี๋ยวจะไม่มีเงินใช้กันนะ
ครับผมเคยเห็นฮะคนที่ไม่ออมแล้วสูงวัยแล้วก็ยังลำบากอยู่ฮะ
เออนะคะ